สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจาก หายไปหลายวันนะคะ กับช่อง daddy เมืองน้ำเค็ม channel นะคะหายไปหลายวันเลยพี่น้องญาติ พอดีธุระมาสักนิดหนึ่งนะคะเอาไม่พูดความทำเพลงวันนี้เป็นอาหารออกเกาหลีเกาหลีสักนิดนะเพราะว่ายากนะคะทุกคน แม่บ้านแนะนำมาค่ะพอดีแม่บ้านติดซีรีส์เกาหลีนี่ เป็นมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณ2นะมาม่าเกาหลีเผ็ดคูณ2แล้วก็มีเกี๊ยวซ่าเป็นของเกาหลีนะเกี๊ยวซ่าเกาหลีไส้หมู อันนี้ข้าวปั้น ภาษาเกาหลีเรียกว่าอะไรไม่รู้ข้าวปั้นแล้วก็มีวันนี้มีสาหร่ายมาด้วย ชิมสาหร่ายก่อนเดี๋ยวใส่ซอสอันนี้ก่อนสักนิดนะทุกคน เหนื่อยค่ะลบจาก โรงเรียนพอดี กำลังเหนื่อยพอดีเลย ซอสนี้ก็เป็นซอสเกาหลีใช่ไหมอ่ะ แม่บ้าน
ใช่
โอ้ยเยิ้มๆโอ้ยเอาหน่อยนะ เดี๋ยวขอชิมข้าวปั้นก่อนได้ไหม นี่ข้าวปั้นเราต้องใส่ซอสอันนั้นไหม ปั๊บเดี๋ยวหลัดซอสนี้สักนิดนะ ไป ร้อยแบบนี้ เอาอย่าเลยเด้ มาม่าเผ็ดคูณ2ควันลุยๆเลย วันนี้เรามีประสบการณ์เลยนะ เราตั้งกองอะไรเซ็ตก่อนเซ็ตกองอะไรเซ็ตก่อนเราก็ไปต้มมาม่ามันควันหล่นเลย ว้า อร่อยมาก เกี๊ยว ใส่เกี๊ยวกับผักเลย เขากินกับบันเนนในเกาหลี ซอสนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ซอสเป็นซอสที่ชอบแบบว่าซอสในร้านใช่ไหมเธอ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ เดี๋ยวซอสหาย เอาตักตรงนี้หน่อยน้ำเยิ้มๆ อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ อาจจะมีเจียงรสสักนิดนะคะ ไป เด็ดมากเลยสูตรนี้ เดี๋ยวนะ ลองไปเลย เดี๋ยวสลัดก่อน ปั๊บ เอามัวข้าวต้มเลยพี่น้อง เปลือ ไปได้เหมือนกัน อุ้ย หยัดข้าวเปลือวะ อร่อยมาก เหนื่อยนะวันนี้เหนื่อยวันนี้เหนื่อย อร่อยมาก ร้อนมากร้อนมากมาก เกี๊ยวโคตรดีเลยอ่ะ ซอสอันนี้อร่อยมากซอสมันร้อย มาม่าเพชรคูณสองทำอะไรเราไม่ได้นะทุกคน มันไม่เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แม่บ้าน ลุย อืม อืม อ่า อืม อร่อยเหรอ อืมไปเลยไม่เป็นไร อืม แล้วแรงหรอก ผัก ซอสดีมากเลยอ่ะ อืม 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 จับสูตรเดิม โอ้ ร้อยกินเพิ่น อืม เอาแล้วเอาแล้ว แป๊บ สูตรนี้ไม่มีใน หนังซีรีส์อะไรนะไม่มีในเกาหลีอะไรนะสูตรนี้นะ สูตร daddy เลยไป อืม อืม อร่อยมาก อืม ว่ะแก้วน้ำรู้ยัง โคตรดี เข้ามือมากเลย เอาสาหร่ายหมดแล้วอ่ะ ฝากไว้ก่อนนะ คนจะเกลี้ยง เกลี้ยงแล้วแวววับกันเลย เดี๋ยว โดนนะ โอ้ คลิปแรกที่หมด จนแม่บ้านกินแม่บ้านไม่ยอมกิน เหลือข้าวกับเกี๊ยวอย่างละอัน มาม่าหมดเกลี้ยง อิ่ม โอ้อร่อยมากเลยอ่ะ คำสุดท้าย สาหร่ายหมด หมดทุกอย่าง คนอื่นกินหมด ปรบมือทุกคน ปรบมือ สุดยอด ไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ นะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับช่อง daddy เมืองน้ำเค็ม channel นะคะ ฝากทุกคนนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ หายไปหลายวันนะคะ ก็มาเจอกันวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ